สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม PowerPoint ในการนำเสนอผลงานนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาเปิดโปรแกรมกันก่อนนะคะ ก็มาคลิกที่ Start นะคะ แล้วก็มาที่ All Program จากนั้นก็เลือกคลิกที่ Microsoft Office สองพันสิบสาม นะคะ แล้วก็เลือกโปรแกรม PowerPoint สองพันสิบสาม นะคะ ค่ะ พอเปิดโปรแกรมนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้มาคลิกที่หน้าเปล่านะคะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีอยู่สองส่วนนะคะ นี่คือส่วนแรก นี่ก็คือส่วนที่สองนะคะ ส่วนแรกก็คือชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องหลักนะคะ ส่วนส่วนที่สองนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวเรื่องย่อยนะคะค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการนำข้อมูลมาใส่นะคะ เพื่อจะเป็นการรวดเร็วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เอ่อ เราต้องมาหาข้อมูลไว้ก่อนนะคะ และนี่ก็คือ ข้อมูลที่หาไว้แล้วนะคะ เราก็จะทำการ Copy นะคะ อันนี้จะ Copy หรือวางก็ได้นะคะ ถ้าในส่วนของหัวข้อย่อยไม่มีนะคะ เราก็สามารถคลิกแล้วก็ delete ออกเลยนะคะ นี้นะคะ ก็จะได้สไลด์แรกแล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะมาเริ่มสร้างสไลด์ที่สองกันนะคะ โดยการคลิกที่ New Slide นะคะ คือตรงนี้นะคะ ก็จะได้สไลด์ที่สองขึ้นมา ก็จะมีสองส่วนเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทำการใส่ข้อมูลเข้าไปนะคะ อันดับแรกก็ใส่หัวข้อหลักเข้าไปก่อนนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นหัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อย่อยนะคะ สไลด์ที่สาม สี่ ห้า ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะ new folder ไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆตามจำนวนงานที่เราจะนำเสนอนะคะ อันนี้ก็จะสร้างให้ดูแค่สามสไลด์ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะก็เราก็จะมาทำการสไลด์ข้อความนะคะ เพื่อให้มีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็มาคลิกที่ข้อความนะคะ แล้วก็คลุมข้อความทั้งหมดเลยนะคะ ก็มาคลิกตรงนี้นะคะ ก็จะมีรูปแบบให้เลือกเยอะแยะมากมาย แล้วก็มาทำการเลือกนะคะ ทำแบบนี้ไปทุกสไลด์เลยนะคะ เพื่อให้เกิดมิติและเกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นทำทุกสไลด์เลยนะคะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ ก็มาลองพรีวิวดู เวลาเราจะพรีวิวนะคะ เราจะดูตัวอย่างในหน้าไหน แล้วก็กดเข้าไปในหน้านั้นนะคะ มันก็จะแสดงตัวอย่างให้ดู นี่ถ้า ถ้าอยากให้สไลด์มันโชว์ขึ้นมาพร้อมกันนะคะ อันนี้จะสามารถเห็นได้ว่ามันมันจะมีอยู่สองหมายเลขก็คือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง หมายเลขหนึ่งนี้ก็คืออมันจะสไลด์ก่อนนะคะ แต่ถ้าอยากให้สไลด์พร้อมกัน เราก็ต้องเปลี่ยนหมายเลขสองให้มันเป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ นี้นะคะ สไลด์อื่นก็เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแสดงให้ดู อย่างนี้นะคะ มันก็จะแสดงขึ้นมาพร้อมกันนะคะ ทีนี้ ผลงานของเรามันยังไม่ไม่สวยงามเท่าไหร่ เราจะเพิ่มความสวยงามเข้าไปโดยการแทรกรูปภาพเข้าไปนะคะ โดยการคลิกที่สไลด์หรือหน้าที่เราต้องการใส่รูปภาพนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Insert แล้วเราก็มาค้นหารูปภาพที่เราเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ในไดรฟ์ของเราเลยนะคะ ก็ insert เข้ามาเลยนะคะ เมื่อเรา insert เข้ามาแล้วรูปภาพจะสามารถย่อหรือขยายตามใจเราได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการย้าย โดยการคลิกที่รูปภาพนะคะ คลิกค้างไว้ แล้วก็ลากมาวางไว้ในส่วนที่เราต้องการนี้นะคะ แล้วก็ insert เข้ามาในทุกๆสไลด์เลยนะคะ เพื่อความสวยงามนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาลองเล่นดูนะคะ ลองโชว์นี่นะคะ เมื่อนำเสนอเสร็จแล้วนะคะ ก็มันจะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้ก็จะให้เราคลิกขวานะคะ แล้วก็ End Show นี่นะคะ คือจบการนำเสนอนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการบันทึกนะคะ ก็กดที่ไฟล์ คลิกที่ว่า Save As ก็สามารถเลือกเก็บได้เลยนะคะ นี่จะเก็บไว้ใน Desktop นะคะ ทีนี้เราก็พิมพ์ชื่องานนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนามสกุลนะคะ ก็คือ PowerPoint จากนั้นเราก็กด Save นะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนวิธีการใช้โปรแกรม PowerPoint ในการนำเสนอผลงานแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ